โอเค สวัสดีทุกคนนะครับผม Barrower ครับผม มาต่อที่ part ที่ 5 กันเลยดีกว่า รอบนี้น่าจะมีแผนในการตีเข้าเขตมองโกเลียแล้วก็ออยลัดก่อน แล้วก็อาจจะเก็บเขตในชากาไทยกับ ยักษ์ละ ยาขานก่อน เพราะว่าเดี๋ยวผมต้อง ขยายอำนาจตัวเองสักหน่อยก่อน ก่อนที่จะเข้าตีหมิงนะ โอเค ไปกันเลยดีกว่า <coughs> โอ้ยโทษที ตอนนี้ก็นั่งสร้างป้อมไปก่อนนะผม ผมจะสร้างป้อมเขตขอบๆไปเรื่อยๆก่อน เพื่อที่จะเป็นกำแพงกันหมิงนั่นเอง กระบฏกระบฏ ไม่นะกบฏ เกิดแล้วเกิดอีก ฉันละเกลียดจริงๆ ตอนนี้เกาหลีใกล้หมดสัญญาแล้ว เดี๋ยวผมว่าจะไปตีเกาหลีเอาเงินเขาก่อน รังแกเกาหลีเนี่ย เฮ้ยสัญญากับออยลัดก็ใกล้หมดแล้วเหมือนกันนี่นะ ผมบับเลยดีว่า transfer subject แล้วกัน เผื่อได้ใช้ อีกกี่เดือนนี่หมด อีก6เดือน จะเอามาทำไมวะเนี่ย <laughs> จริงๆผมน่าจะกด ไอ้ตัวนี้มาตั้งแต่แรกแล้ว ผมอาจจะได้ ยักษ์กลาด ยักษ์ยาขาด ยาขาดมาเป็นเมืองขึ้น อาจจะเอามาจากไอ้เชกไทยได้ ก็คือมันจะโอน ตัวเมืองขึ้นมานั่นเองครับผม เราต้องการม้าเพิ่มเติม สร้าง unit ได้อีก14 unit โอ้ผมยังไม่สร้างเลยว่ะ income ไม่พอ เงินไม่พอใช้น่ะ เอ้ Age of Reform เข้ามาแล้ว ผมเอา Innovativeness ดีกว่า 13 อย่างเยอะ สถาบัน colonial เกิดที่ไหนเอ่ย ถ้าเดาไม่ผิดก็น่าจะโปรตุเกสละมั้ง แล้วทำไมผมเห็นอเมริกาแล้ววะเนี่ย นานี้ ฉันเอาเรือไปตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> ทำไมผมเห็นอเมริกาวะเนี่ย What the F โลเทียน โลเทียนนี่อยู่ที่ไหนวะ ไปเกิดในคาสเตลก็มี แต่ทำไมผมเห็นอเมริกาวะเนี่ย มิวสิแคน โอ้โห เผาเลย เผาส้นตีน หยอกหยอกหยอก เคลียร์กบฏก่อน ผมกดเทคโนโลยีก่อนชาวบ้านได้อีกแล้วอะคือยังไม่มีใครมีเทคโนโลยีเลยอะระดับ9ผมหมด April June April June นี่เดือนไหนมาก่อนกันนะ <laughs> กบฏนี่ก็เยอะสุดๆ เคลียร์ออกให้หมดซะ พวกกบฏอย่างแกน่ะไม่สมควรจะมีที่ยืนอยู่ เพราะว่าเขาไม่นับถือม้ากันเนี่ย จริงๆควรจะนับถือม้านะ <coughs> ผมอยากหวดกับออยรัสแล้ว ผมจะเอาดินแดนเพิ่ม กับดินแดนมองโกเลียด้วย โอ้ เทคโนโลยี9แล้ว Steppe Rider นี่คือ unit อะไร infantry เหรอ Steppe Raider ว้าว upgraded ไหนดูความเป็นไปของเราหน่อยสิเขียวปีเลย ก็แจ่มอยู่ เอาละสัญญาหมดแล้ว ถึงเวลาแล้วไอ้หนู ฉันจะต้องเอาดินแดนของแกนะ แทบจะทั้งหมดเลยนะ เอ ผมเปิดผ่านออยรัตนี่แหละ เอาดินแดนที่มีชื่อว่า เซนโนยน เคไปเลย เทคโนโลยีผมนำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องคิดมาก ลุยได้สบายๆ เฮ้ย stack นั่นน่ะ ฉันขอนะ โอ้ my god กบฏ เกิดแล้วเกิดอีก เกิดซ้ำซากจนไม่มีคำจะพูดแล้วเนี่ย จะไปไหนเลย 9K ที่น่ารักทั้งหลาย ตายไปซะ หมด ผมไล่ยึดก่อน กบฏผมว่าผมช่างมันไปก่อน ผมเชื่อว่าหมิงจะจัดการให้นะ ใช่แล้ว แล้วก็เป็นอย่างที่คิด หมิงจัดการให้จริงๆด้วย โอเค ผมยึดออยรัฐทั้งประเทศก่อน แล้วเดี๋ยวต่อไปที่มองโกเลีย ผมว่าผมจะเอาเขตของมองโกเลียค่อนข้างเยอะพอสมควรอยู่นะ ตอนนี้ก็ ลุยไปก่อน แล้วกบฏอะไรมันเกิดนักหน้าล่ะนี่ฮึ ผมมี point เหลือไม่เอ่ย ไม่เอาเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ใช้อัพไอเดียดีกว่า อยากได้เนี่ย possible Manchu บวก 25% เดี๋ยวได้มีกองทัพแมนจูเพิ่มขึ้น เดี๋ยวผมว่าถ้าผมทำแมนจูได้เยอะ ไอ้พวกกองทัพ banner แมนจูได้เยอะเนี่ย ผมว่าผมจะเอา ทำเป็นหน่วยกองทัพแมนจู banner เฮ้ย Government Reform ผมเอาอะไรดีนะ Maximum ผมพ่อหมอนี่ดีกว่า Core Creation Cost ลบ 5% สำหรับตอนนี้ผมว่าอันนี้คุ้มสุด แต่ว่าถ้าหากเข้า Age Absolute เนี่ยผมว่าอันนี้คุ้มกว่า แต่ตอนนี้ผมว่าอันนี้คุ้มสุดแล้ว Core Creation Cost ลบ 5% มันจะช่วย point ผมได้เยอะเลย point admin ในการแบบ คอพื้นที่อะนะ ผมไม่รู้สึกไม่ชอบใจพวกมองโกเลียเลยวะมันจะยึดอะไรขนาดนั้นเหรอเฮ้ย เอ็งจะยึดอะไรขนาดนั้น เอาเทคโนโลยีมาให้ฉัน ยึดมายึดคืนไม่โกง ฮะ ยึดมายึดกลับไม่โกง เออ โอเคผมในเมืองมองโกเลียอีกแล้ว ผมอาจจะเอาเขตในมองโกเลียซะส่วนใหญ่นะ เพราะผมเบื่อขี้หน้ามองโกเลียละ เอ็งจะอยู่นานเกินไปแล้วเหรอนะ แล้วก็เป็นไปตามแผนครับได้ทั้งประเทศแล้ว ตังค์ได้155ผมก็เอา เท่าไหร่ก็เอา โอ้ ทำไมดินแดนมันแพงเลยในมองโกเลีย ทำไมมองโกเลียดินแดนมันแพงจังเลยอะ เพราะผมเอาออยรัฐทั้งประเทศเนี่ยแหละง่ายดิ แล้วเดี๋ยวมองโกเลียผมเก็บ ไว้เป็นทาสดีวะผมว่าเก็บมันเป็นทาสดีวะเดี๋ยวผมจะตีจับมันเป็นวัสเซลอีก เออ ขอออยรัฐทั้งหมด เรียบร้อย ไล่เผาดินแดนกัน เผาเผา เผาเอามันไปเผา เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันมีกบฏเทงกลีตรงนั้นด้วย <coughs> ผมไม่ชอบใจเลย ทำไมต้องมีกบฏเทงกลีตรงนั้นด้วย คอมันให้หมด เออ ผมลืมดู แย่ละโอเคได้อยู่หรือเปล่า โอ้ my god แค่กบฏตัวเดียวมันลำบากขนาดนี้เลยเนี่ย เอ๊ะออยหลัดยังมีอีกเหรอ หนานี้ <laughs> หนานี้ เอ็งไปอยู่อะไรตรงนั้น โอ้โหแล้วผมจะเอามองโกเลียยังไงเนี่ย เฮ้อ ขอบคุณมากมิง แกมีจิตใจที่ดีงามมานะ ฉันชอบใจแก โอเคตรงนี้เสร็จแล้วผมปรับตรงนู้นต่ออีก กบฏเต็มไปหมดเลย โอเคผมส่งนักการทูตไปคุยกับพวก Outrage ก่อน ไอ้พวกที่มันไม่ชอบขี้หน้าประเทศเราเนะ่ะเอ๊ะจริงด้วยผมจะไปปล้นเกาหลีนี่หว่า build spy network ในเกาหลีก่อน เดี๋ยวผมจะเข้าเกาหลีต่อ อ๋อฉันจะต้องสร้างป้อมเพิ่ม โอ้โหหมิง สงสารหน่อยเถอะ เองจะเอาเงินฉันไปอย่างเดียวไม่ได้เนี่ย ต้องสร้างป้อมตรงนี้หนึ่งป้อม หรือเปล่าวะ ใช่ตรงนี้หนึ่งป้อม ตรงนี้หนึ่งป้อม เดี๋ยวนะ ผมลืมอีกแล้ว แมนจูได้เคลม Time to end the Empire ว้าว เอ้ยผมได้ Discipline 2.5 จนกว่าจะตายของกษัตริย์ ว่าแต่กษัตริย์ผมเท่าไหร่แล้วนะ อายุ28ดี ลด National Power Man Power ของประเทศ 15% เอง มัน คงไม่ทำอะไรให้มัน ยุ่งยากขนาดนั้นหรอกมั้ง มั้งนะ โอเคทีนี้ผมก็คอทั้งสองตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อย เอา Innovative มา15อย่างเยอะ เหลืออีกสถาบันหนึ่งที่ผมต้องสร้าง Colonialism ผมยังไม่ได้สร้างเลย โอ้เรเนซองเข้าหมิงไปแล้ว ผมอยากได้ดินแดนในมองโกเลีย แต่จีนไม่ให้เอ้ยไม่ใช่แต่จีนไม่ให้แต่ออยรัสมัน <laughs> ทำไมมันต้องเหลือดินแดนเดียวต้องรีวะ เอ้ยผมคุยกับอุซเบกไว้ดีกว่า เผื่อเป็นพันธมิตรกับมันได้ ช่วงตีหมิงอาจจะเอาอุซเบกเข้ามาช่วยนะ อุซเบกอุซเบก เอ้ยผมหมดสัญญาเช็คไทยแล้วนี่หว่า โอ้ แต่เช็คไทยมี พันธมิตรเป็นอุซเบก The fuck bruh แล้วทำไมกบฏมันเกิดไม่สุดไม่สิ้นไม่หยุดไม่สิ้นเลยวะเนี่ย อุ้ยผมทำ banner ได้เพิ่มอีก 6 7 7หน่วย ถ้าทำเพิ่มได้อีกก็รออะไรล่ะครับ 7หน่วย 8 3 17 4 15 โอเค 1 2 3 1 2 3 4 เอารวมกองใหญ่ ผมเล่นกองเดียวพอ จริงๆว่าจะทำ2 stack นะ ก็คือ stack ใหญ่ๆเอาไว้แบบ รอหวดกับหมิงอะนะ แต่ว่าตอนนี้เอาเป็น stack เดียวไปก่อน เดี๋ยวผมค่อยสร้าง stack อีก stack หนึ่งเพิ่ม stack ทหารเพิ่ม 17 15 5 จริงๆกองนี้ปืนใหญ่สัก10กระบอกผมว่าแม่ง น่าจะแจ่มกว่านี้ว่ะ ถ้าปืนใหญ่สัก10กระบอกนี่ทำ damage โคตรเยอะเลย แต่ตอนนี้ กระผม ขอเข้า โคเรียก่อน ไปปล้นกิมจิมัน เอ้าผมลืมเก็บเลยอีกแล้ว We gonna take the kimchi bro โอ้โห ผมอยากตีเช็คไทยอะ กบฏหมิงช่วยด้วย ฉันมีกบฏ แต่งงานกับหมิงหน่อย อยากได้ราชวงศ์ของหมิงเข้ามาในตระกูลน่ะ ตระกูลผมเป็นตระกูลคอชิงอะนะ คอชิน ตระกูลชู เอ๊ะติดนี่ โอ้โอ stack ไว้18,000 โอเคผมคอให้หมด เอา เกิดอะไรขึ้นเรือผมหายไปไหนหมดอะ เอา ทำไมเรือมันออกจากท่าเองอะ นานิโกโตะ ฮะทำไมเรือหายหมดเลยอะ โอ้โน ไล่เปลี่ยนศาสนาก่อน ผมเสียดายเรือผมว่ะ แม่งเรือออกจากท่าเอง อะไรครับเนี่ย โอ้โหกบฏก็ขึ้นเต็มประเทศเลยทีนี้ โอเค ยึดป้อมเสร็จหมดแล้ว ตังไม่หนู จ่ายวอลเล็บด้วยสเตีย ทานเฟิร์มด้วย ทุก ฉันจะเก็บนายไว้นะ ฉันจะเลี้ยงนายไว้เป็นตรีบูคนต่อไปยังไงล่ะเพราะคนที่จะเป็นราชวงศ์ต่อไปของจีนก็คือราชวงศ์ฉิง ก็คือฉันนั่นเอง อ๋อขอบคุณมากหมิง โอ้ โอ้535 stat ดีมากเลยเนี่ย อันนันหมิงเป็นพันธมิตรกับใครวะเนี่ย อันนันอันนันนี่ใครวะ ผมว่าผมน่าจะพร้อมแล้วมั้งที่จะ ลุกลานหมิง ยังไม่พร้อมเท่าไหร่นี่หว่าผมลืมไปผมยัง ไม่มีป้อมเลยนี่หว่าป้อมยังไม่ครบเลย ต้องทำป้อมเพิ่มก่อน อีก2ป้อม อืม โอเค ตอนนี้รอเงินอย่างเดียว โอเคทุกคนถึงว่าน่าถึงเวลาที่พอสมควรแล้ว เดี๋ยวเอาไว้เจอกัน part หน้าครับผม part หน้าอาจจะได้ออกจากตีบูสเตทของหมิง แล้วก็สร้างป้อมอะไรเรียบร้อย แล้วก็น่าจะเตรียมตัวเข้าตีหมิงละ โอเคครับผม งั้นเดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับ บ๊ายบาย